สวยเนาะ อันนี้ หมูกรอบ คุณลุงคุณป้าบอกว่าเป็นเมนูฮิต นี่ อร่อย ข้าวผัดกุ้งอร่อย หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองชัยนาทนะตึกสวยมาก ดูที่ว่าการโอ้ยเสียงแหบเลยที่ว่าการอำเภอเมืองชัยนาทอะทุกคน น่ารัก แบบ คือทรงแบบยังเป็นสมัยก่อนอยู่เลยอะแลดูแพนดิเห็นปะ เออแบบเป็นสถาปัตย์แบบ ยุคเก่าอะนึกออกปะ เนี่ยแล้วดูป้ายอำเภอเมืองชัยนาทโอ้ยโคตรน่ารัก เอ้ยน่ารัก เฮ้ย นี่นะคะทุกคน แล้วก็นี่ เออ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปกินร้านนี้นะ นี่ร้านนี้เลยมาค่ะ ซึ่งวันนั้นสั่นมาแล้วแบบคนเยอะมากเดี๋ยวแบบลอง ชื่อว่าอร่อยหน้าอำเภอไปค่ะ นี่ สวยเนาะ โอเคค่ะทุกคนนี่นะคะกะเพราหมูกรอบอันนี้คือ คุณลุงคุณป้าบอกว่าเป็นเมนู ฮิต สั่งที่สุด จากร้านอร่อยหน้าอำเภอนะคะจังหวัดชัยนาทนะทุกคนนี่กุ้งไปนะคะทุกคนน่ากินมาก
ข้าวผัด
นี่ นี่เลย นี่ หมูกรอบ นี่กะเพราหมูกรอบนะคะจากร้านอร่อยหน้าอำเภอนะนี่ หมูกรอบชิ้นใหญ่มาก ทุกคน อันนี้บ้างข้าวผัดไข่เห็นปะ ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดกุ้งนะทุกคน ขออภัยนี่ข้าวผัดกุ้ง อร่อย ข้าวผัดกุ้งอร่อย ข้าวผัดกุ้งอร่อย อยู่ข้างๆกับ หน้าอำเภอ หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองชัยนาทนะตึกสวยมาก